หัว แกก็รู้นะ มานอนใต้สะพาน สวัสดีค่ะก่อนเลย สวัสดีค่ะ เออเบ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  ดอกแดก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 กว่าดอกแดกเลยนะ Yummy so cute มากนะเธอเนี่ย so cute ได้ปะ อ่ะ นี่เดี๋ยวตก นี่มันทะเลนะเธอ ใส่หมวกเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมันจะโดนน้ำค้างเธอจะไม่สบาย เดี๋ยวเดี๋ยว ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอตากน้ำค้างโดยเด็ดขาด หยุด ใส่หมวกเดี๋ยวไม่พาเที่ยวนะ สกาย เร็วดูสกายเร็วสกาย โป๊กปะ หัวโป๊กปะ หัวโป๊กพื้นเลยโป๊กอ๋อ หัวโป๊กพื้นนะเด้เออ หัวโป๊กพื้นเลย